สวัสดีครับผม สบายดี มื้อนี้มาพบมาพ้อกับน้องนกสาวสะหวันกับบ่าวลาวใต้เนาะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีแก้ไขที่กอด้ายมันบ่กอเนาะ หรือว่ากอแล้วมันบ่เต็ม หรือว่าเต็มแล้วมันบ่ดีดออกมาจั่งซี้ แต่บ่าวลาวใต้มีวิธีแก้ไขไปเบิ่งกันเลยครับ หรือว่าอันอีก มีอีกที่หนึ่ง มันดีดมาแล้วมันดังเกินไป เฮ็ดให้เราตกใจเนาะครับ เดี๋ยวบ่าวลาวใต้จะพาแก้ไขนะครับเด้อ ก่อนอื่น ถ้ามันบ่หมุนเนี่ย ให้เพื่อนๆมาขันน็อตตัวนี้เนาะ ขันน็อตตัวนี้ออกมาเบิ่ง ว่ามีขี้ด้ายติดอยู่ในนี่บ่ หรือว่าสนิมอิหยังมันติดในนี่เนาะ ให้เพื่อนๆดึงออกมาจั่งซี้ ขันน็อตแล้วก็ดึงมันออกมาเนี่ย มันจะฝืดๆเนาะ นี่ว่าขี้ด้ายยังสิมีติดอยู่ในจั่งซี้ ดำๆ หรือว่าสิมีเศษด้ายที่เฮากอไปแล้วมันมาติดในเนาะ มันอาจสิบ่หมุน ให้เพื่อนเอาน้ำมันหยอดเถอะครับ น้ำมันอยู่ใต้จักรเท่านี้แหละ บ่ได้ยาก นี่เนาะครับ ยกขึ้นมาจั่งซี้ ใส่พอจะติดเนาะครับ เนี่ยติดปลายมันมา น้ำมันนี่สิ เดี๋ยวก็มาใส่หน่อยนี่ ให้มันหล่อลื่นให้มันหมุนเนาะ นี่เห็นบ่ เศษผ้าเนี่ยมันติด มันสิเฮ็ดนี่ หมุน บ่หมุนเลยเนาะ นี่ ลื่นแล้วครับ น้ำมันใส่เนาะ น้ำมันใส่เลยก็มาประกอบเบิ่งครับ นี่ที่ของบ่าวลาวใต้ใส่ตัวนี้แบบว่า อันนี้มันเป็นของใหม่เนาะ บ่เป็นของที่ติดมากับจักรเนาะ บ่าวลาวใต้ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ มันก็เลยบ่เข้ากัน พอน้ำมันใส่แล้วก็มาล็อกนี่ หมุนนี่ลองมึงเนาะครับ ดันนี่เข้าแน่นๆ ให้มันสุดเลยนะครับ ล็อกเมียนเนาะครับ อยากให้เพื่อนๆมาเอากระสวยใส่ลองเบิ่งเนาะ ว่าไอ้ตัวนี้นี่มันมาเบียดกับตัวนี้บ่นี่ เบียดกับกระสวยเฮาบ่ เฮ็ดให้เฮาเฮ็ดกระสวยบ่ไปเนาะ ของบ่าวลาวใต้นี่ ก็สิเอาอันนี้มาใส่นี่ สีน้ำเงินนี่ นี่ของบ่าวลาวใต้ปกติสิมาเป็นจั่งซี้เนาะ ลองให้เพื่อนๆ ลองเบิ่งเนาะว่าวิธีแก้ไขปัญหาของที่มันบ่กอนี่เป็นจั่งใด เอาใส่มานี่ เห็นบ่ ของบ่าวลาวใต้มันเข้าลึกเกินไป ไอ้ตัวนี้เข้าลึกเกินไป เฮ็ดให้กระสวยเฮานี่มัน อันนี้ที่ดันดีดกระสวยนี่มันโดนกับตัวนี้มันก็เลยกอบ่ได้เนาะ บ่าวลาวใต้ก็เลยแก้ปัญหาโดยวิธีเอาพลาสติกหรือว่าหาแนวอิหยังมายัดใส่ นี่ ตัดม้วนๆ ก็ตัดเป็นรูเขา ยัดเข้าไปในนี่ ครับ แก้ไขเนาะ เอาน้ำมันใส่ให้มันลื่น แล้วก็ล็อกเมี้ยนนะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางพอดีเนาะ อันนี้ตัวนี้ ถ้ามันบ่อยู่ตรงกลาง เราก็สามารถดึงออกมาได้ ดึงให้มาอยู่ข้าง ให้มันอยู่ตรงกลางได้เนาะ ผลักออกมาจั่งซี้ นี่อยู่ตรงกลางแล้ว ถ้าใส่มันหมุนเรียบร้อยเนาะ ถ้ามันบ่เต็ม กอมามันบ่เต็ม แสดงว่าไอ้เหล็กตัวนี้มันเข้าหลายเกินไปนี่ นี่ ตัวนี้เนาะ มันงัดขึ้นไปสูงเกินไปแล้วมันสิกอมา มันสิได้ครึ่งหนึ่งแล้วมันสิดีดออกมาปั๊บเลย เพราะว่าตัวนี้มันสูงเกินไป ถ้าว่ามันเต็มจนล้นนะ มันบ่ดีดเนาะ แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันห่างกับกระสวยเกินไป เห็นบ่นี่ ห่างในเวลาด้ายเต็มจังซี่ เวลาด้ายเต็มมันบ่ดีด เห็นบ่ครับ นี่มันห่าง มาถ่ายเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ นี่ นี่ครับ เห็นบ่นี่ มันห่างกับกระสวยเกินไปแล้วมันบ่ดีด ให้เพื่อนๆผลักมันไปเนาะ ยู้มันไป นี่ตัวนี้เด้อ ยู้ตัวนี้ไปขึ้นไป ให้มันถืกกับตัวนี้เนาะ กับกระสวยที่มันอันนี้ ให้มันสิดีดมาเอง เวลาเหยียบไปมันเต็มปุ๊บ มันก็สิดีดมาจังซี่เนาะ นี่ว่ามันให้เข้าไปข้างในอีก ดีดออกมา หรือว่าดีดออกมาแล้วมันเสียงดังเนาะ นี่แสดงว่ามันตัวนี้ วงล้ออันนี้มันสิมาชนกับเหล็กอันนี้เนาะ วิธีแก้ไขของเราก็มันดัง บ่ให้มันดัง หมุนตัวนี้แล้วก็ เอายางเนี่ยออกมาเนาะ ดันไปข้างหน้าหลายๆ ให้มันออกมา ให้มันส้นยางเนาะ บ่ให้มันส้นกับเด็กนี่นะ ถ้าส้นกับเด็กนี่มันสิดัง เสียงดังตับโลด บางเทื่อเฮาเฮ็ดงานเพลินๆ ไปนี่ มันกอเต็มมันดีดปึ๊ก เสียงดังตับเนี่ย ตกใจได้ครับผม นี่นะครับ ดันยางเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ล็อกเมี้ยนคือเก่า ของผมนี่ปกตินี่มัน ผมเอามาเปลี่ยนใหม่ มันก็เลยบ่เข้ากับตัวนี้ปานใด นี่ มันว่ามันมา มันก็จะมาส้นกับยางก่อนนี่ มันก็สิ ก่อนจะมาถึงเด็กมันก็ดังค่อยเนาะ ว่าลาวใต้สิเปลี่ยนเบื้อง เอ้า สีซะ เนี่ยสำคัญที่มันมาส้นกับเด็กตัวนี้นะครับ มันสิดัง ถ้ามันมียาง มันสิดังเลยครับ ข้างหน้ามันเป็นสูงเมียน ล็อกเมียนครับ นี่ สีเนาะ เนี่ย สมมติลองกอผมเนาะครับ เอาครับ มันหมุน หมุนนะครับ ก่อนมันบ่หมุน เพราะมันมีเศษด้ายติดอยู่ในนี่ นี่ครับ ดีดปุ๊บ เห็นบ่ ดีดปุ๊บ แต่ว่าด้ายยังบ่ทันเต็มอยู่เลยนี่ เพราะว่าผมผลักไปหลายเกินไปเนี่ย มันก็บ่ทันเต็มปานใดนะ ก็พยายามดึงออกมาอีกนิดนึง กอตื่ม ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงที่ว่า ที่มันเคยดังตับเนี่ย มันสิ ผมแก้ไขเอายางขยับออกไปทางหน้าอีกเนาะ เสียงก็บ่ดัง สบายสบายนะครับ ครับผม เหลืออีกวิธีหนึ่งเนาะครับเนาะ ถ้าด้ายเฮา บักล้อเฮาบ่หมุนบ่กอเนาะ มีอีกวิธีหนึ่งที่แก้ไขเนาะครับ ให้เพื่อนๆ มาขันน็อตตัวนี้เนาะ สองน็อตนี่ สองน็อตนี่ครับ พอจะหลวม ให้เพื่อนๆ ขยับ นี่มันขยับได้เนาะ หลวมได้บ่ตัวนี้ นี่เนาะครับผม นี่ เพื่อนๆ สังเกตเบิ่งนี่มันขยับได้เนาะ ถ้าเฮา เนี่ย เฮาดันไปแล้วมัน ขันบ่ถึงสายพานแบบนี้เนาะ ขันบ่ถึงสายพานนี่ ให้เพื่อนๆ ขยับไปเลยเนาะ ให้มันถึงสายพาน ขันบ่ถึงเนี่ย เพื่อสายพานมันวิ่งอยู่ บักล้อมันบ่วิ่งตาม มันบ่วิ่งตามเนาะ มันสิเป็นห่างๆ สายพานจังซี้เนาะ เวลาเฮาผลักไปแล้ว มันสิอยู่ห่างสายพานนี่ เวลาสายพานมันวิ่งเนี่ย บักล้อมันบ่วิ่งตาม เฮ็ดให้อันนี้กระสวยเฮาบ่กอเนาะ ให้เพื่อนๆ เนี่ยขยับเลยนะครับ ขันน็อตสองน็อตนี่ นี่ แล้วก็ผลักไปข้างหน้าเนาะ แล้วก็ล็อกไว้เนาะครับ ล็อกไว้ทั้งสองน็อตเลยเนาะ สำหรับตัวนี้เนาะครับ สำหรับตัวนี้ให้เพื่อนๆ ตัวนี้มันสิเป็นเฉพาะปรับ มาปรับด้ายให้มันแน่นหรือว่ามันหลวมนี่ กระสวยเฮา เวลาเฮากอมาเนี่ยมันหลวม ไปหยิบเนี่ยมันบ่งาม เฮาต้องมาปรับเนี่ยเนาะ ให้มันแน่นเนาะ หมุนเข้าหมุนเข้านี่ มันเป็นแบบเดียวกับปรับด้ายทั่วไปเฮานะครับ ให้มันแน่นมันหลวมมันก็อยู่กับตัวนี้เนาะ หมุนเข้า ให้มันหลวมหมุนออก ให้มันแน่นก็หมุนเข้าเนาะครับ มาก่อเนาะ ปกติมันสิจับสองน็อตนี่แหละ ตัวนี้บ่เกี่ยว นี่ผมน็อตมันบ่ถืก ผมก็เอาน็อตยาวมาใส่ มันก็เลยเข้าฮอดแป้นเนาะ ครับผม สำหรับวิธีปรับด้ายบ่กอ กอแล้วบ่ดีด ดีดแล้วบ่เต็ม มันก็มีแบบนี้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับ สวัสดีครับ สบายดี